สวัสดีค่ะ วันนี้จะอยู่ที่บ้านที่จันทบุรีนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนก็จะได้เห็นว่าฉากมันเปลี่ยนไปมีน้องหมีอยู่ด้วย วันนี้สิ่งที่จะมา unbox ให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็คือสิ่งนี้ค่ะแทนเทนดี กระเป๋า Chanel ใบใหม่ของทรายนะคะ ต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงโควิดมา ก็คือไม่ได้ซื้อกระเป๋าอีกเลยนะคะ นั่นก็คือเกือบ สอง ปีแล้วใช่ไหม นี่เป็นกระเป๋าใบแรกเลยที่ทรายซื้อนะคะ ที่เป็นแบรนด์เนมนะคะ และใบนี้นะคะก็เป็น Chanel ใบล่าสุดที่ทรายตัดสินใจจะซื้อในรอบหลายปีนะคะ ก็เป็น Chanel สิบเก้า ค่ะ เฉลยเลยแล้วกันนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เพื่อนๆต้องมาเดานะคะ ก็คือทรายอะสรุปแล้วเลือกสีไหนมานะคะ เพราะว่าทรายอะโพสต์ขึ้นไปเนาะว่าแบบไหนลองช่วยกันดีเบตหน่อยว่าแบบชอบสีขาวหรือว่าชอบสีเบจนะคะ จะบอกว่าคะแนนสูสีมาก คือทีมเบจก็ไม่แพ้ทีมขาวก็สู้นะคะ เรามาแกะถุงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คือถุงแบบหิ้วกลับมาบ้านด้วยยังไม่ได้แกะใดๆทั้งสิ้น ทุกอย่างคือซีลแบบเรียบร้อยเหมือนตอนที่ออกมาจากช็อปนะคะ ตื่นเต้น <laughs> สำหรับคนที่เดาไว้นะคะ ลองคอมเมนต์กันมาก่อนก็ได้ว่าคิดว่าทรายอะเลือกสีไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวดูไปจนถึงตอนแกะนะคะ ก็จะได้เห็นเฉลยกันไปเลยค่ะ เล็บที่ยาวแบบนี้นะคะ ก็คือมีความลำบากในการทำกิจกรรมใดๆเหล่านี้ <laughs> โอเค โอ้ สติกเกอร์ดีนะคะ คือไม่ทำให้ตัวแบบ อ่า ถุงกระเป๋ามันหลุด ชื่อ ตอนนี้ Chanel ที่พารากอนเขาจะมีเหมือนเป็นบูติกชั่วคราวนะคะ สวยมาก คือไม่ควรอยู่ชั่วคราวควรอยู่ตลอดไป ที่ชั้นหนึ่งของสยามพารากอนนะคะ ฝั่งเดียวที่เดิมอยู่ข้างบนของบูติกอันเดิมนะคะ แต่ว่าแค่เปลี่ยนชั้น อืม เทนเทียนทืน เดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
But I wasn't grown up in mind.
ใหม่มาก เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ารอมาแกะพร้อมทุกคนนะคะ อะ ยังไม่เฉลย <laughs> เอาแล้วนะคะทุกคน สำหรับคนที่ทายเอาไว้ดูสิว่าจะทายถูกไหมนะคะ แทนแทนแทน สรุปแล้วก็คือทรายอะเลือกเป็นเจ้า สิบเก้า สีขาวใบนี้มานะคะ มีความซีลแน่นในหลายส่วน นี่คือแผ่นรองของเขานะคะ และนี่ก็คือเจ้าหน้าตาของ Chanel สิบเก้า สีขาวของทรายนะคะ ตัวนี้เป็น small size นะคะ หนังเป็นหนัง goat skin ค่ะ หรือว่าหนังแพะนั่นเองนะคะ ความ cushion ความ fluffy นี้นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมถึงเลือกเป็นสีนี้นะคะ แทนที่จะเป็นสีเบจ แต่เดี๋ยวก่อนอื่นนะให้เพื่อนๆดู ฟังก์ชันต่างๆในการใช้งานของกระเป๋าก่อนเนาะก็อย่างที่เห็นว่าเขามีสองสายนะคะ ก็คือมีสายที่เป็นแบบ cross body ได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็มีสายที่สามารถที่จะหิ้วแบบนี้ได้ หรือว่าเราจะเอาแขนสอดเข้าไปคล้องแบบนี้ก็ได้เลยเหมือนกัน ตัวฮาร์ดแวร์นะคะ ก็จะเป็นสีทองแบบรมควันนิดนึงนะคะ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะทองด้านๆแบบติดลมควันนะคะ ซึ่งเป็นสีทองในเฉดที่ทรายชอบมาก มันเป็นเหมือน beige gold นะคะ เนี่ยทั้งหมดเลย คือทรายชอบสายประมาณนี้มากๆ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเจ้าตัว Chanel ของทรายนะคะ ที่เป็น boy bag สีทองเนี่ย ตัวอะไรก็จะเป็นแนวนี้เหมือนกัน เหมือนลมลมควันหน่อยนะคะ แต่สิ่งที่เป็นเสน่ห์จริงๆนะคะ ของเจ้า nineteen นอกจากตัวรูปทรงของกระเป๋าแล้วเนี่ย ก็จะเป็นตัวสายที่ material มันจะมาเป็นสามสีนะคะ ก็คือตรงเนี้ยเป็นทองใช่ไหม แล้วก็ต่อด้วยสีดำแบบรมควันเขาเรียกสีเหมือนสีโครมนะคะ แล้วก็ต่อจากโครมเนี่ยก็จะเป็นสีเงินนะคะ ที่มีความเงาตัวโครมเนี่ยมันจะมีความแบบลมควันด้านๆหน่อยนะคะ แล้วก็นี่ก็เท่ากับว่าใบนี้มีสายประมาณสามเฉดนะคะ เพื่อให้มัน complement กับเสื้อผ้าได้หลายๆแบบแหละไซว่านะ ด้านหลังของกระเป๋านะคะ ก็จะมีแป๊กๆแบบนี้นะคะ คือมีช่องให้เราสามารถใส่พวก receipt ต่างๆ หรือว่าเป็นแบบเงินเล็กๆน้อยๆนะคะ ในนี้ที่แบบหยิบง่ายๆ ดึงขึ้นมาจากอย่างเงี้ยง่ายๆนะคะ แล้วก็ด้านในของกระเป๋านะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูกัน นี่ไซยังไม่ได้เอาเจ้าตัว เขาเรียกว่าอะไรดันทรงออกนะคะ โอเค ดันทรงออกไปแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าด้านในของกระเป๋าของทรายนะคะ เป็นสีชมพูค่ะ คือไม่แน่ใจเรื่องของรหัสนะคะ แต่ว่าด้านในเป็นสีนี้นะคะ แล้วก็ ในนี้จะมีช่องซิปหนึ่งช่องนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นแบบโล่งๆแบบนี้นะคะ ในช่องซิปเขาก็จะมีเป็นตัว Authentic Card มาให้นะคะ ซึ่งตอนที่เราซื้อที่ช็อปอะค่ะ เขาก็จะให้ดูนะคะว่าในกระเป๋าของเราเนี่ยตัว serial number อยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็ให้เช็คว่าตัวอันเนี้ยตรงกันหรือเปล่านะคะ ต้องตรงกันเท่านั้นนะคะทุกคน เขาจะเป็นกระเป๋าที่มันไม่เป็นทรงเท่าไหร่นะคะ คือถ้าใครชอบกระเป๋าที่มันดูเป็นทรงชัดเจนนะคะ ก็อาจจะไม่ชอบ Chanel สิบเก้า เนาะ แต่ว่าถ้าใครที่ชอบกระเป๋าที่มันดูแบบ relax หน่อยผ่อนคลายหน่อยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยเป็นทรงเท่าไหร่เนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะคะทำไมทรายถึงเลือกสีขาวนะคะ ระหว่างสีเบจกับสีขาวจริงๆ ต้องบอกว่าตัดสินใจยากมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราจะบอกว่าครั้งแรกเลยที่เรามีอยู่ในสมองเราอะก็คือเราอะอยากได้สีโทนเบจโทนน้ำตาลอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ได้มองสีขาวเลย เพราะก็รู้สึกเหมือนกันว่าสีขาวเนี่ยน่าจะใช้งานได้ยาก หมายถึงว่าเราจะรักษาดูแลมันได้ยากแล้วมันจะอยู่กับเราได้ไม่นานอะไรแบบนี้นะคะ แต่ทีเนี้ยพอไปเห็นตัวจริงก็ต้องบอกว่าตกหลุมรักสีขาวแต่มีความลังเลกับสีเบจเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าสีเบจเนี่ยมันก็ complement กับเราเหมือนกันแต่ก็ถือเดินไปเดินมาทั้งส่องกระจกทั้งถ่ายรูปทั้งนั่นนี่นู่นคือพนักงานน่ารักมากเลยนะคะ คือแบบเอาทำอะไรทำตามใจให้เวลาเราตัดสินใจแบบไม่มาเร่งไม่มากดดันแล้วก็ทิ้งให้เราอยู่กับกระเป๋าสองคนแล้วก็แบบตัดสินใจกันไปนะคะทรายก็แบบต้นสีไหนดีอะไรเงี้ยคือต้นอ่ะเขาก็แบบ เขาชอบสีขาวเขาบอกว่าสีขาวมันขึ้นมากตอนที่ใส่ถืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วทรายก็เลยหา second opinion ก็คือถามพนักงานว่าแบบใส่ถือสีไหนแล้วมันดูขึ้นดูแบบไปกับเราโดยที่ไม่มองเรื่องของสีเสื้อผ้าที่ใส่วันนั้นนะวันที่ไปซื้อนะคะ หรือแบบสีรองเท้าอะไรแบบนี้คือทรายอยากให้ตัดไปก่อนว่าทรายคงไม่ได้ใส่ชุดนั้นทุกวัน หรือว่าไม่ได้ใส่รองเท้าคู่นั้นในทุกๆโอกาสอะไรแบบนี้ ดูกันไปดูกันมาแล้วก็นึกถึงว่าเราอ่ะมีกระเป๋าสีอะไรบ้างที่บ้านนะคะ ก็ปรากฏว่ายังไม่เคยมีกระเป๋าสีขาวมาก่อน ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าคะแนนบวกมันก็เลยไปบวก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 สุดท้ายเออเราว่าสีขาวก็ได้เหมือนกันเพราะจริงๆแล้วทรายอ่ะถือขาวหรือถือเบจก็เข้าเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่เราต้องเลือกก็คือเรารู้สึกว่าใบไหนที่เราซื้อไปแล้วเราน่าจะได้ใช้บ่อยมากกว่ากัน ถ้าเราจะเลี่ยงไปตลอดเราก็จะไม่มีวันได้กระเป๋าที่มันเป็นสีขาวหรือสีอ่อนๆ เราก็จะเลือกแต่สีที่มันเข้มๆหรือว่าแบบสีดำอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งจะบอกว่าทรายมี Chanel สีดำเยอะมากทุกคน <laughs> แล้วก็มีกระเป๋าที่ไม่ใช่ Chanel ที่เป็นสีดำอีกเยอะมากทรายก็เลยแบบไม่ได้ละสีดำเนี่ยต้องตัดจากชีวิตทรายไปก่อน เอาสีขาวแล้วกันในเมื่อ ทั้งต้นก็บอกว่าสวยทั้ง เอส เอ ก็บอกว่าแบบเออมันมันดูเราถือแล้วมันดูแบบกระเป๋ามันดูเด่นโดยที่มันไม่ข่มเรา แต่อย่างสีเบจเนี่ยกระเป๋าดูสวยแต่ทรายอะข่มกระเป๋าไปเลยคือมันไม่เด่นด้วยกันทั้งคู่อะไรเงี้ย ตัวเบจที่ทรายไปดูอะค่ะ มันจะเป็นเบจที่เป็นเบจกลาง คือเจ้า nineteen Beige เนี่ยมันจะมีเบจสามเบจนะตอนนี้นะคะ ก็คือมี light beige ซึ่งออกมาเมื่อปลายปี สิบเก้า หรือว่าต้นปี ยี่สิบ นี่แหละ แล้วก็จะมีตัวเบจนะคะ แล้วก็มี dark beige ซึ่งทรายอะไม่เจอ dark beige แล้วก็ไม่เจอ light beige ในช็อปพารากอนนะคะ สิ่งที่ทรายเจอคือเบจเฉยๆ ซึ่งตัวเบจเฉยๆเนี่ยมันจะมีความติดเป็นสีออก ไข่ไข่มากหน่อยค่ะ สิ่งที่ทรายเล็งไว้แต่ดั้งเดิมสำหรับ nineteen นะคะ ก็คือทรายอยากได้สีน้ำตาล สีที่มันเป็นไม่ต้องเป็นคาราเมลที่ฮิตกันล่าสุดก็ได้แต่อยากได้อะไรที่มันเป็นโทนน้ำตาล ถ้ามี nineteen อีกใบก็น่าจะเป็นสีแบบน้ำตาลไปเลยอะไรแบบนี้นะคะ ใบนี้เป็นไซส์ small นะคะ ถ้าเทียบใน nineteen นะ แต่ว่าเขามีความกว้าง ยี่สิบหก เซนนะคะ หรือว่าประมาณ Chanel Boy รุ่น สิบ นิ้วนะคะ แต่ไซส์ไม่สามารถไปใหญ่ได้มากกว่านี้นะคะ ด้วยส่วนสูงด้วยขนาดตัวอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดว่าถือใบที่ใหญ่กว่านี้มันจะดูแบบลุ่มล่าม ดูกลายเป็น oversize bag เกินไปนะคะ ตัวนี้แบบกำลังพอดีกับไซส์เลย ถ้าใครที่ค่อนข้างตัวเล็กหน่อยอะไรแบบนี้ทรายก็ว่าไซส์ small เนี่ยมันกำลังแบบกำลังดีมากเลย ขาวอันนี้ถ้าเพื่อนๆดูจริงๆมันจะไม่ขาวแบบขาวขาวคือเสื้อทรายมันจะเป็นสีขาวแบบขาวๆใช่ไหมถ้าดูจริงๆเขาจะมีความติดเป็นแบบเหมือน off white นิดนึงนะคะ คือมันจะไม่ติดไปเป็นโทนเทานะคะ คือถ้ามันติดเทาทรายไม่เอาแน่นอนเพราะทรายไม่ชอบสีขาวโทนเทา อันนี้มันจะมีความแบบเจือแบบไข่บางๆนะคะ คือเกือบจะไปเป็น light beige แล้วแต่ยังไม่เชิงไม่ถึงขนาดนั้นเป็นขาวที่เราว่าน่าจะแต่งตัวง่ายน่าจะเข้ากับเสื้อผ้าง่าย แล้วก็ทรายอ่ะชอบมากๆที่เป็นอะไหล่ทองนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยแบบมีความหลงรักเจ้าใบนี้มากๆเลยเข้ากับสไตล์ของทรายมากๆ ต้องบอกอีกว่าเจ้า Chanel สิบเก้า นี้นะคะ เป็นดีไซน์สุดท้ายนะคะ ที่คุณคาร์ล ลาเกอร์เฟลได้ดีไซน์เอาไว้ก่อนที่จะเสียชีวิตนะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้ออกมาในปี สองพันสิบเก้า ก็เลยได้ชื่อว่า Chanel สิบเก้า นะคะทรายจะแอบเล่าเหมือนกันว่าทรายไม่เคยเห็นตัวจริงของเขาเลยนะคะ คืออาจจะเห็นบ้างผ่านๆแบบคนถือแวบๆๆๆอะไรแบบนี้แต่ว่าตัวทรายเองยังไม่เคยไปถือไปหิ้วไปลองสะพายไปจับจริงๆ แล้ววันนั้นไปสยามพารากอนไม่ได้มี plan ที่จะซื้อกระเป๋าใบใหม่ แต่ว่าช่วงก่อนหน้านั้นนะก็มีมองกระเป๋านั่นนี่นู่นแต่ยังไม่คิดว่าแบบมีอะไรที่มันโดนใจเราจริงๆนะคะ ปรากฏว่าไปเดินผ่านเจ้าช็อป Chanel ใหม่แล้วก็แบบเฮ้ยต้นเราเข้าไปดูกันเหมือนแบบมันเป็นช็อปใหม่อะเราอยากไป explore ดูว่าแบบข้างในเขามีอะไรยังไงบ้างนั่นแหละค่ะ อยู่ดีๆก็ได้น้องใบนี้มาเฉยเลยนะคะปรากฏว่าไปถือแล้วมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันใช่มันเป็นสิ่งที่เราแบบ มันใช่อ่ะ คือทรายส่วนตัวเป็นคนชอบ Chanel Boy มากเลยค่ะ เพราะว่าทรายรู้สึกว่า Boy เนี่ยมันไม่มีความหวานจนเกินไปแล้วมันไม่มีความเท่มากจนเกินไป ถึงเขาจะชื่อ Boy ก็ตามนะ แต่ว่าทรายอ่ะสะพายเข้ามากๆในขณะเดียวกันนะคะ ด้วยบุคลิกทรายอะไรแบบเนี้ยคนอื่นอาจจะมองว่าแบบทรายน่าจะเข้ากับ Chanel Classic แต่ปรากฏว่าทรายถือทุกครั้งที่ไปลองหรือว่าทุกครั้งที่ยืมของเพื่อนมาถืออะไม่มีใครบอกเลยว่ามันเข้ากับทรายแล้วตัวทรายเองก็รู้สึกว่าแบบเออมันไม่เข้ากับเราจริงๆ คือทรายถือแล้วแบบ ตลกอะจะบอกกับทุกคนว่ากระเป๋าใดๆก็ตามที่เราเล็งในอินเทอร์เน็ตนะคะ ถ้ามีโอกาสเนี่ยไปลองถือไปลองสะพายดูสักหน่อย ดูว่ามันเข้ากับบุคลิกเราจริงๆหรือเปล่านะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอ unboxing อันนี้นะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะติดตามดูว่าทรายอาจจะใช้เจ้า Chanel สิบเก้า สีขาวใบนี้นะคะ กับการแต่งตัวลุคแบบไหนบ้างนะคะ อย่าลืมติดตาม Instagram แล้วก็ Facebook Page ของทรายไว้ด้วยนะคะ วิดีโอนี้ลาไปก่อนละค่ะ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย